สวัสดีครับ
วันนี้เกิดในสยามกินเที่ยวเล่น เราก็วันนี้เราจะมาทำทาน เราก็จะไปที่
ไป
ค่ายบางกุ้ง ใช่ไหม
เนี่ยครับของที่พวกเราจะทำทาน
กินได้
ขนมปังเอาไปให้ป่า
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
เก็บความรู้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เดือนเมษาก็มัน เดือนเนี้ยมันมีประเพณีสงกรานต์อยู่เป็นประเพณีของไทย ประเพณีเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ
ประเพณี
ประเพณีเนี้ยคือ เขา จะมาเป็นวัน คือญาติจะมารวมตัวกันเพื่อมาทำบุญให้
ให้กับ
บรรพบุรุษ เรา เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยเราไปทำทาน แล้วก็อีกอย่าง การทำทานหรือการให้การทำบุญให้บรรพบุรุษ มันจะ บุญอาจจะเท่ากับวันที่เราทำในวันประเพณีเหมือนกัน งั้นแปลว่าการทำบุญให้บรรพบุรุษเนี่ยสามารถทำได้ทุกวัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ป้า
ครับตอนนี้เราก็อยู่ ในสวนจะถึงใกล้ถึงแล้วอีกแค่ครึ่งทางนะครับ
โอ้ยชาติอะไร
บรรยากาศก็ลมน่าจะเข้ากล้องหน้าดู โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ผมถ่ายแต่ด้านหลังผมนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายด้านหน้า โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยนี่มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ค่ายบางกุ้งแล้วอย่าลืมใส่แมสถ้ามา
ใช่ แต่เราไม่ใส่แมสนะ
ก็เรากำลังถ่ายคลิปอยู่อ่ะเพื่อไม่ให้ขอฝากนะครับว่าการทำบุญให้บรรพบุรุษเนี่ย เราสามารถทำได้ทุกวันไม่ต้องทำในวันที่มีประเพณีเช่นวันสงกรานต์ วันเนี้ย ไม่ใช่วันที่ไม่ใช่วันประเพณีไทยแต่อาจจะเป็นวันธรรมดาแต่พวกเราสามารถมาทำทานให้บรรพบุรุษได้ ด้วยการเอาขนมปังให้ปลา
ใช่ ให้ปลาก็ได้
แล้วก็มีบุญแล้ว
ให้อาหารปลาก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันเลยงั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยอ่ะเพียรเอาไปก่อน เราไปให้อาหารปลาเสร็จเราก็ได้บุญใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเราก็อุทิศให้บรรพบุรุษ ไป เราไปให้อาหารปลากันเลย
ผิดทางไม่มีใครเรียกด้วย
ก็ทางนี้ก็ได้โยนไปทางนี้เลย แล้วเพียนอย่าวิ่งหนีนะพี่ร้อน เนี่ยปลาเต็มไปหมดเลย
ปลาเต็มแต่ปลาไม่กินอ่ะ
กิน โยนไป ให้มันอืดไปเลย
น้ำ
ทำไมปลา
ก็เราให้อาหารปลาเสร็จกันแล้วที่ค่ายบางกุ้งเนี่ยก็มีสวนสัตว์ย่อมๆกันอยู่นะคะงั้นเราไปดูสวนสัตว์ย่อมๆกันไป
แล้วกองไว้ที่เดิมแล้วก็ซุ่มหยิบให้เปลี่ยนทีต่อ
อันนี้ โอ้อันนี้คือหนูจะกินแล้วนะคะก็อันนี้คือขนมปังที่เราเอามาทำทานให้ปลากัน ถ้าอันนี้คนกินได้สัตว์ก็ต้องกินได้
อ่ะ
ก็ขนมปัง
ต้องการเพิ่ม
ไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปให้อาหารด้วยขนมปังกัน ไปเอาสัตว์ให้ขนมปังกินกัน ไอหมูน้อย มันคาบนะมันดึงแรงเอา หล่นอีก นี่เย็นก็แปะ
อยากให้กวางกวางมันน่ารักฉันชอบกวาง
ให้หมูก็ดิ เอ้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอเคงั้นดิ
ลูกหมูน่ารัก
ตัวนี้ดูลุกฮือมากเลย มาถือธงมาจากไหนเนี่ย
อู้
อาหารตรงนี้ก่อน
น่ากลัวเฮ้ยมันจะออก
มันจะโยนเข้าไปไหม เดี๋ยวเดียว เร็ววันนี้มันจะลุกขึ้นฮือ
กัดเอากัดกัดกัดเอากัดกัด
นี่แหละ กิน ให้มันกินเยอะๆเพราะว่ามันมีเยอะเกินไป โอ้ยข้างหลังมา
นี่อู พี่ว่าแล้วอูฐมันอยู่ทะเลทรายแล้วมันมาอยู่ที่บ้านเราแล้วมันอยู่ได้เหรอ
เพียงลองนึกสภาพเดี๋ยวว่าทะเลทรายมันร้อนขนาดไหนแล้วที่เนี่ยมันมีหลังคาให้แล้วมันมีที่หลบให้แล้วมันมีต้นไม้ให้ มันก็น่าจะเย็นกว่า แต่ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันสบายก็จริงมันอาจจะสบายมากกว่าทะเลทรายก็จริงแต่มันอยู่ตัวเดียว มันเลยไม่สบายเพราะว่ามันเหงา มันเลยต้องมีเพื่อน ตอนนี้เราก็โชว์ถุงให้ เราตอนนี้เราก็ตามนี้นะให้หมดแล้ว โอเค งั้นจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปที่โบสถ์แล้วก็ไปไหว้พระแล้วจากนั้นเราก็กลับบ้านตอนนี้เราก็ถึง โบสถ์ปรกโพธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ว่า พวกเราจะ ไม่ใช่ดิ พวกเราจะเข้าไปข้างในเข้าไปกราบพระกันนะครับ โอเคงั้นเข้าไปกันเลยเราไม่เอาให้ถึง
ไม่รู้อ่ะ เซียมซีกัน
ผมขอเชิญไอ้ ไม่ใช่เชิญถ้าท่านใดที่มาจังหวัดสมุทรสงครามอย่าลืมมาเที่ยวเนี่ยอย่าลืมมาแวะไหว้ที่นี่เลยนะเพราะว่า ที่เนี่ยเป็นที่เที่ยวของจังหวัดสมุทรสงครามที่ดีเหมือนกัน ไม่ใช่ดีดิมันดังเลยอ่ะ ลิ้นจี่มันออกเดือนนี้ซะด้วยงั้น ใครที่มาแล้วก็ อย่าลืมมาซื้อลิ้นจี่กันนะครับ เขาชาวสวนเขาจะได้มีตังค์จากการขายลิ้นจี่ด้วย
อากาศน่าเที่ยวมากเลย
ใช่ ท่าทางการ ฝึกมวยสมัยก่อนอันนี้เป็นทางนี้เป็นฝึกอาวุธทางนู้นเป็นฝึกมวย
ฝึกมวย
เอ๊ะ เดินผ่าน
เอ๊ะ นี่ใครเนี่ยคุ้น
ใช่ อะไร ตุบน้อยโอเคเพียงให้แล้วพี่ให้หมดแล้ว เหลือเพียง โอ้เจ้ามาน้อย มีอันมาในแม่ค้าให้เราขี่มั้งไหม ไม่น่ากลับไปเล่นแม่ค้าเลยเอ้ยไม่ใช่ดิต้องกลับไปเล่นแม่ค้าดิ ต้องไปเล่นครับต้องไปเล่น ซื้อไอเทมกันค่ะ
ก็กับมีคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนได้บุญทั่วหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งนะก่อนไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วย เฮ้
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย